สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาในหัวข้อคุณมีโอกาสได้แฟนต่างชาติหรือไม่นะคะ หมอมีไพ่อยู่ทั้งหมด 3 กอง เลือกกองที่ชอบมากที่สุดนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 ค่ะ เดี๋ยวเริ่มที่กองที่ 1 กันเลยนะคะ เดี๋ยวขอเก็บกองที่ 2 กับกองที่ 3 ก่อนนะ กองที่ 1 นะคะ ตั้งสมาธิดีๆนะคะ เดี๋ยวขอดูนะ 5 ใบแรกนะคะ 5 ใบแรก ใบแรกนะคะ เป็น Wheel of Fortune นะ Chariot นะคะ 1 เหรียญ ไพ่สวยนะเนี่ย นะคะ 9 ดาบค่ะ มีไพ่ดาบด้วยนะ Nine of Cups นะคะ จริงๆมีไพ่ที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศอยู่ถึง 3 ใบเลยนะคะ ใบแรกที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเนาะ คือ Wheel of Fortune นะคะ มันเป็นกงล้อแห่งโชคชะตานะคะ ตามความหมาย keyword หน้าไพ่เลยแปลตรงตัวนะคะ แต่มันหมายถึงโชคชะตาพื้นดวงจังหวะชีวิตด้วยนะคะ หมอทายได้เลยว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสไปต่างประเทศค่ะ แต่ว่าจะได้แฟนต่างชาติไหม ตรงนี้หมอว่าก็มีโอกาสนะ เพราะว่าคุณได้ Chariot นะคะ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนชาวราศีธาตุน้ำ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นชาวกรกฎเท่านั้นนะคะ เป็นได้ทั้งกรกฎพิจิกมีนนะคะ และเพิ่มความเด่นชัดด้วยไพ่9ถ้วยค่ะนะคะ คนคนนี้อาจจะ มีเกณฑ์มาทำงานนะคะที่เมืองไทยนะ แล้วก็ได้รู้จักกันนะคะ หรือตัวคุณกับเขานะคะ รู้จักกันในสายงานนะ อยู่ต่างประเทศไปเรียนแล้วก็ได้ทำงานนะคะ รู้จักกันเป็นลูกค้านะคะ เป็นเจ้านายลูกน้องนะคะ เป็นเพื่อนร่วมทีมนะคะ ประมาณนี้นะ ก็จะมีส่วนในเรื่องของการส่งเสริมการในการทำธุรกิจด้วยกันนะคะ แต่ว่าความรักของคุณน่ะมันจะไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่นะ แต่คือคนรอบข้างก็เห็นด้วยนะคะ แล้วดูว่าคุณทั้งสองคนน่ะเป็นคู่ที่เหมาะสมกัน และสำหรับท่านที่ยังมีความกังวลเห็นไพ่9ดาบนะคะ ก็อย่าเพิ่งวิตกไปนะ เพราะว่าพลังงานของไพ่เมเจอร์ของคุณอะปังมากนะคะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่หนาแน่นและชัดเจนนะคะ ส่งเสริมดวงในเรื่องของการไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ 1เหรียญเนี่ย นะคะ จะแทนในเรื่องของความสัมพันธ์ระยะยาวก็ได้นะคะ อาจจะ อยู่ยาวนะคะ สร้างครอบครัว แต่อาจจะไปไปมาๆกลับมาเมืองไทยบ้างอะไรแบบนี้ตามวาระนะคะ หรือตามช่วงวันหยุดยาวก็ได้เหมือนกันนะคะ 9ดาบหมอคิดว่า ในช่วงแรกคุณอาจจะมีความรู้สึกที่ ไม่มั่นใจนะคะถ้ามีการที่ต้องย้ายไปอยู่กับแฟนย้ายไปต่างประเทศอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าความยากในเรื่องของการทำวีซ่านะคะการทำเรื่องนะคะวีซ่าคู่สมรสหรือว่าคู่หมั้นนะคะก็ตามแต่ละประเทศนะคะนั้นท่านที่เลือกไพ่กองนี้มีโอกาสได้แฟนต่างชาติค่ะแล้วก็อาจจะเป็นในโซนเอเชียนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะไพ่ กองที่2นะคะ ใบแรกนะคะเราได้ไพ่3เหรียญเนาะ6เหรียญค่ะ The World ไพ่สวยเลยล่ะ นะคะ Temperance นะคะ เป็นไพ่ Queen นะคะ อ๋อคนนี้ก็ปังเหมือนกันนะคะ เราได้ Major 2ใบนะคะเราได้ The World แล้วก็ Temperance นะคะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะว่า The World เนี่ยเกี่ยวข้องกับต่างประเทศโดยตรงนะคะแล้วประกบมากับ Temperance หมายถึงคุณมีโอกาสที่จะโยกย้ายที่อยู่นะคะ จริงๆไพ่ชุดนี้อาจจะชัดกว่าไพ่ชุดแรกนะคะชุดที่2เนี่ยชัดกว่าคุณมีเกณฑ์ได้โยกย้ายที่อยู่แต่หมอคิดว่า เกณฑ์ของคนที่ได้กองที่2เนี่ยอาจจะ เริ่มจากการทำงานนะคะที่ตัวคุณเนี่ย ขวนขวายแสวงหานะคะไปอยู่ต่างประเทศนะคะไปอเมริกาไปเกาหลีไปจีนอะไรแบบนี้นะคะ โซนยุโรปชัดเจนค่ะนะคะก็มีโอกาสที่จะมีแฟนเป็นชาวต่างชาตินะคะแต่สำหรับท่านที่เลือกกองที่2เนื่องจากว่าคุณน่าจะไปด้วยหน้าที่การงานหรือว่า connection นะคะของคุณโดยตรงดังนั้นเนี่ย อาจจะมีแฟนเป็นคนไทยเหมือนกันก็ได้นะคะแต่ว่า ได้ใช้ชีวิตร่วมกันในต่างประเทศนะสำหรับท่านที่เลือกกองนี้นะคะแล้วก็มันไปทางโซนแบบ ตะวันตกโซนยุโรปอะไรแบบนี้นะคะหรือจะไปทางแบบออสเตรเลียนิวซีแลนด์แบบโซนเทือกๆนั้นก็ได้นะคะไม่ก็ไกลๆไปเลยแบบพวกนอร์เวย์เนเธอร์แลนด์สวีเดนเยอรมันอะไรแบบนี้นะคะอังกฤษไม่พลาดนะอเมริกาก็ได้นะคะก็ เห็นเราได้ไพ่เหรียญมาอีก2ใบนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ คุณก็ไม่ต้องง้อเขานะคือไพ่กองนี้เหมือนสามารถดูแลตัวเองได้มีหน้าที่การงานหรือว่ามีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะแล้วก็ไปพบรักที่นั่นนะคะเจอ คนที่เป็น soulmate เป็นคู่ของเราที่นั่นนะคะแล้วก็ได้ช่วยเหลือกันแหละแต่จริงๆอ่ะคนที่ได้ไพ่กองเนี้ยหมอคิดว่าคุณเป็นคนเก่งนะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างวางแผนนะก่อนจะไปเนี่ยวางแผนไว้หมดแล้วนะคะบาง คนหางานไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยเพื่อที่จะตั้งรกรากนะคะหรือว่าลงหลักปักฐานที่นั่นแล้วเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าพอไปต่างประเทศแล้วก็ค่อยหาแฟนที่นั่นนะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ไม่เหมือนไพ่กองแรกอะกองแรกเหมือนเจอแฟนที่ไทย แต่กองนี้เหมือนเจอแฟนที่ต่างประเทศนะคะ แต่อันนี้มันไม่ได้ใจความสำคัญนะ แต่เปรียบเทียบให้ฟังนะคะ เพราะทั้งสองกองเนี่ยมีโอกาสได้แฟนต่างชาตินะคะ แต่กองนี้จะ โดดเด่นโดยเฉพาะพวก ตัวคุณหรือเขาอะสลับราศีกันได้นะคะ เป็นพวกแบบเมษสิงห์ธนูธาตุไฟจะโดดเด่นเป็นพิเศษค่ะ นี่คือกองที่2นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อที่กองที่3นะคะ กองที่3หมอขอโทษนะคะว่าพอดีเป็นหวัดเสียงอาจจะ <coughs> ไม่ค่อยชัดอู้อี้นิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อ ท่านที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ ใบแรกได้7ดาบนะคะ ควีนค่ะ 4เหรียญนะคะ คิงนะคะ Temperance ค่ะ จริงๆท่านที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ เราจะเห็นว่ามีเมเจอร์อยู่แค่ใบเดียวนะคะ แล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์เป็นพิเศษกับชาวธาตุดินและธาตุลมนะพฤษภกันย์มังกร หรือว่าเมถุนตุลกุมนะคะ หรือลัคนาราศีใดก็ได้นะ คือ หมอว่าแบบนี้ คือตัวคุณเนี่ยมี plan ของการที่จะยกย้ายเดินทางอยู่แล้วนะคะ ในการทำงานหรือว่า เปลี่ยนยกย้ายที่อยู่นะคะ แต่ในเรื่องของคนรักแฟนที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศเป็นชาวต่างชาตินะคะหรือแม้กระทั่งเป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศคุณไม่ค่อยโอเคสำหรับ distant love นะคะอาจจะรู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีโอกาสที่จะ นอกใจสูง แล้วก็ต้องการความไว้เนื้อเชื่อใจเยอะ ทั้งนี้มันก็อาจจะเป็นทั้งคุณเองนะคะ ไม่แน่ใจตัวเองว่าจะอดทนได้ไหม และคุณก็ไม่แน่ใจว่าคนรักของคุณเนี่ยจะมีกุ๊กกิ๊กกับใครหรือเปล่านะคะ ก็เป็นความรู้สึกที่ไม่ค่อยมั่นใจนะคะ แล้วก็ ไม่อยากระแวงนะคะหรือว่ารู้สึกหึงหวงไปเองแบบเนี้ยมากกว่านะหมอคิดว่าถ้าคุณเปิดใจนะคะยอมรับ distant love อาจจะเป็นแค่ในช่วงแรกๆนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นช่วงแบบปี 2 ปีแรกแล้วหลังจากนั้นก็อาจจะได้อยู่ด้วยกันนะคะ แต่ไพ่กองนี้ก็ต้องยอมรับค่ะว่าเรื่องของ แฟนที่เป็นชาวต่างชาติไม่ได้โดดเด่นนะคะ แต่ส่วนหนึ่งมันมาจาก mindset นะคะแล้วก็การตัดสินใจการเลือกของคุณเองมากกว่าว่าจริงๆอยู่ที่นี่แล้วมีแฟนที่อยู่ใกล้กันก็น่าจะดีกว่า หรือว่า วัฒนธรรมประเพณีศาสนาใกล้เคียงกันจะมีความเข้าใจกันที่ดีกว่าค่ะ